นี้เทส อ้อยสามสายพันธุ์ ก็ พาดูตั้งแต่ หัวจุดเท้าเอาตัวต้องไล่หัวลงมาหรือเปล่า อันนี้เป็น อันนี้อ้อย เหลืองมาเลย เราได้มาในชื่อเหลืองมาเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าตรงสายพันธุ์จริงหรือเปล่าแต่ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามเพราะว่าสีสวยแล้วก็รสชาติหวานนุ่ม ลำใหญ่ด้วยนี่คือปลูกใน สภาพดินน้ำอากาศเดียวกัน ก็คือ ตัวนี้จะเจริญเติบโตได้ดี กว่าใครเลยนะ ดีกว่าสุพรรณอีก ลำก็แตกน้อยลำตรงลำใหญ่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสีน้ำ ขวาสุดนี้จะเป็นสิงคโปร์ นี่ สิงคโปร์ ตรงกลางนี้สุพรรณบุรีห้าศูนย์ แต่ว่าส่วนตัวก็ยังชอบสุพรรณอยู่นะเพราะว่าถ้าสามตัวนี้ถ้าเทียบกันก็คือ สุพรรณจะกินดีสุด อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ปอกเปลือกกันเดี๋ยวจะ ปอกเปลือกให้ดู อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม ปอก เปลือกกันเลย เราก็จะใช้มีดกีวี แต่ว่าช่วงตาช่วงอะไรต้อง ต้องใช้มีด ช่วย ไม่งั้นในกีวีมันจะหมดคมเร็ว เดี๋ยวเริ่มที่ โอ้ยลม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  เห็นไหมหยิบปุ๊บล้มเลย สุพรรณกอนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะแต่เรา แต่อายุมันก็ได้แหละ ก็เลยเอามาก่อน ปัญหาของสุพรรณห้าศูนย์ก็จะมีที่ ลำชอบแตกนี่แหละอันนี้แตกเมื่อวานเลยนะแตกตอนตัดเลย มันไม่ได้แตกอยู่ที่กอมันมาแตกตอนตัด แต่ก็ช่างมันถ้าแตกตอนตัดเดี๋ยวเราก็เพราะยังไงลำนี้เราก็ต้องผ่า ไม่ผ่าไม่ได้นะ ถ้าไม่ผ่านี่คือ เครื่องเราจะพัง ที่จริงแล้วเขาบอกว่าวิตามินมันอยู่ในเปลือก ไม่ให้ปอกเปลือกทั้งหมดให้ขูดแต่ข้อมันเนี่ย แต่เราก็เคยนะขูดแต่ข้อก็ก็เร็วเร็วในระดับหนึ่ง แล้วก็กลิ่นก็จะหอมมากเลย แต่ว่าอันนี้มันจะให้เพื่อเป็นไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบกัน เราก็จะ ขูดทั้งหมด นี่นะปอกกันปอกคร่าวๆ ต่อไปเป็นอ้อยสิงคโปร์ เห็นไหมตามัน สิงคโปร์นี่มันจะ ขอด ผิวมันเงานะ ดูให้ออกนะมันเงากับพวกเนี้ยพวกเนี้ย มันมันเงาในระดับหนึ่งแหละแต่สิงคโปร์ถ้า ถ้าเทียบกันคือมันจะไม่เหมือนกันอ่ะ มันจะเงาตั้งแต่แบบ เริ่มแบบไอ้นี่เลย เริ่มแบบเกิดมาปุ๊บเขียวก็เงา ความเงาของเปลือก แล้วแบบเนื้ออะไรเงี้ยจะออก เหลืองๆ สิงคโปร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพิงไว้ก่อนแล้วก็ ค่อย เราก็จะไปที่มาเล เรื่องมาเลเดี๋ยวก็จะเอาลำที่ ลำยาวเลยแล้วกัน ยาวมาก อันนี้น่าจะสองเมตรละ สองเมตรละ ยาวไปนู่นเลย โอเค เราโม โอ้ยชนหลังคา ลักษณะลำ ตัวนี้จะกลมแล้วก็ตรง ข้อตรงนะ หลายคนถูกย้อมแมวเอาตัวนี้ไปขายเป็นสุพรรณห้าศูนย์ แล้วก็บอกว่าสุพรรณไม่หอม แล้วบอกเลยว่าอันนี้มันไม่ใช่สุพรรณนะมันเหมือนมาก ถ้าดูผิวเผิน แล้วก็ไม่ได้แข็งเหมือนขอนแก่นตัวนี้ชานดีมากลำใหญ่ ตอบสนองสารอาหารได้ดี ได้ดีที่สุดเลยแหละเท่าที่แบบอ้อยคั้นน้ำมีบอกเลย ตัวนี้แล้วก็ เนื้อนุ่ม รีดง่ายไม่ไม่ไม่ทรมานเครื่องนะถ้าเป็น ถ้าเป็นเออร์เซฟเนี่ยเนื้อจะแข็งนะ แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่นี่แต่แต่ก็กินก็จะไม่หอมมาก จะไม่หอมเท่า สุพรรณแต่น้ำดีถ้าถ้ารีดเพื่อผสมปริมาณน้ำเยอะแล้วก็ เนี่ยไอ้ รอยแตกนี้มันจะน้อยนะพูดถึงลำหนึ่งมันจะแบบ มีสองป้องอะไรเอ้ยมีสองป้องที่แตกแค่นี้ ต่อให้น้ำเยอะแค่ไหนปุ๋ย แบบ ไม่ต้องใส่เยอะมันก็จะได้ประมาณนี้แหละมัน มันโตเองอะ เป็นอ้อยที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดเขาคือสายพันธุ์อะไรแต่ว่าเราได้มาในนามเหลืองมาเล ก็หวั่นใจอยู่ว่ามันจะไม่ใช่เหลืองมาเลแต่ว่า ตัวอ้อยอ่ะมันน่าสนใจตรงที่ ทั้งเรื่องผลผลิตทั้งเรื่อง สีน้ำกลิ่นอะไรพวกเนี้ย ปลูกง่ายมันจะโตเร็ว ก็เป็นอ้อยที่ชอบอีกตัวหนึ่ง เนี่ยลำเขาจะค่อนข้างตรงนะ เขาจะไม่แบบถ้าเป็นสุพรรณในข้อตรงนี้มันจะมันจะเลี้ยวมากนิดนึง แต่เนี้ยมันจะทรงมันค่อนข้างจะจะตรงขูดก็จะง่าย เอาเราปอกเสร็จแล้วเอาอย่างละลำก่อนนะ ให้ดู ก็มีตัดทิ้งตรงไหนที่ปลายมันอ่อนไม่เอานะ นี่ นี่เหลืองมาเลนี่สุพรรณนี่สิงคโปร์ ก็ตามที่บอกเหลืองมาเลกับสิงคโปร์ก็คือเนื้อเวลาขูดออกมาแล้วจะออกโทนเหลืองนะ แล้วสุพรรณอ่ะจะเป็นแบบโทนเขียว แต่ถ้าลำแก่จัดๆแบบสิบสองเดือนสิบสามเดือนอาจจะเหลืองบ้างนะแต่ถ้าสิบเดือนอยู่สิบเดือนเนี่ยแปดเก้าสิบเนี่ย สุพรรณอาจจะออกเขียวแบบเนี้ยตรงกลางเนี่ย จะเขียวให้สังเกตดูดีๆ เอา เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องเดี๋ยวเรา ลำนี้เราก็จะ อ่า ล้างเดี๋ยวพาไปดูวิธีการล้างด้วยแล้วกัน เรามาล้างอ้อยกัน อันนี้เป็นเหลืองมาลี ล้างก็ ตัดให้มันท่อนพอดีนะเราจะไม่รีดเป็นแบบ ลำยาวเราจะตัดให้มันได้ประมาณสามช่วง ก็ตัดแบบนี้เลย ให้มันล้างได้ง่าย ก็ล้างให้สะอาด นี่เห็นไหมนี่เหลืองมาเลย ถ้า ยังมีแบบ เปลือกที่ไม่สะอาดอยู่ก็ทำความสะอาดเพิ่ม เป็นเก็บการเก็บรายละเอียดอีกทีนึงเพราะว่า ถ้ามันมี แผลอะไรที่ติดค้างไปอย่างนี้มันก็จะไปเป็น ฝุ่นที่ติดไปกับน้ำอ้อยนะ ถ้าพากองเราไม่ดีมันก็จะ มีฝุ่นในน้ำอ้อย ก็พยายามเก็บเก็บพวกนี้ให้ละเอียด นี่ถ้ามีแผล แบบนี้ก็จำเป็นต้อง เอาออกแบบนี้นะ ก็จะให้มีแผลติดไปถ้ามีแผลติดไป อันนี้ทำให้ดูตัวอย่างแล้วเราก็จะ พอก่อน เดี๋ยวจะ เราต้องผ่าอีกทีนึง เพราะว่ามันลำใหญ่เกินไปเครื่องเราไม่สามารถจะรับได้ ขนาด รุ่นเท่าไซส์เท่านี้ นี่แหละก็ล้างน้ำสะอาด อันนี้สุพรรณห้าศูนย์ ก็ตัดเป็นสามท่อนเหมือนกัน จำให้ได้นะ <laughs> บอกตัวเองไม่ได้บอกใคร เราแค่จำเอานี่ ว่าปกติทั่วไปแล้วเราก็จะไม่ ไม่รีดผสมกันหรอกเนาะถ้านอกจากเราจะแบบตั้งใจผสมเลย คือเอาปริมาณน้ำจาก จาก เนื้ออ้อย หอม สุพรรณจะหอม เอาปริมาณน้ำอ้อยจากเหลืองมาเลมาผสมกลิ่นหอมจาก สุพรรณห้าศูนย์ โอ้ยเห็นไหมนั่นร่วงไปแล้วอันนี้ก็ เชี่ยวมาทำความสะอาดดีๆ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงนะที่เขียงให้มันมีเขียงไม้ สักอันหนึ่งไว้แต่งนี่แหละแต่งเนื้ออ้อยแบบนี้ เอาออกถ้าเป็นแผลแบบนี้จะเอาออกให้หมดนี่ยังไม่เสร็จนะนี่ นี่เอาออกให้หมด ถ้ามีขวานเขียงมันจะถนัดกว่าถึงว่า ล้างแล้วก็ ผึ่งลำให้แห้งเดี๋ยวเราก็จะไป ผ่าครึ่ง นี่ต้องทำความสะอาดอีกนะนี่เห็นไหม แต่ไม่ได้เอาเขียงมาก็เอามาพามาดูแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะ ผ่าครึ่งลำเตรียมรีดน้ำเราไปดูว่าน้ำจะ ออกมาสีสวยหรือยัง ที่เหลืองมาเลย เราจะผ่าแล้วนะผ่าผ่าท่อนเรียบร้อยที่เราล้าง เดี๋ยวเรามากรอกเหลืองมาเลยใส่ขวด ให้มันเห็น อืมอืมได้ได้อะไรกรอกเลย นี่เป็นเหลืองมาเลย น้ำออกโทนสีเหลือง โอเคโหเหลืองจัดเลยเนาะ นี่ สีเหลืองสวยมาก แก้วแก้วไอ้นี่อยู่ไหน พอก่อนพอก่อนโอเค นี่เป็นน้ำของเหลืองมาเลย เอาละเอามาใหม่ <laughs> อะไรดี ก็แก่อยู่นะอันนี้เนาะประมาณสิบเดือนได้ไหม เนื่องจากไอ้กอกอเหลืองมาเลยนี่เจ้าไอ้แก่สุดแล้วก็ รสชาติหวาน กินก็ยังเหมือนเดิมก็หอมเหมือนน้ำอ้อย เราจะกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปรีดสิงคโปร์กันต่อ นี่เป็นสิงคโปร์ เดี๋ยวเราเอาสีน้ำให้ดูก่อน อันนี้จะเหลืองเหลืองจัดกว่าเมื่อกี้นะเหลืองเข้มกว่า เป็นของอ้อย สิงคโปร์ ที่หลายคนเรียกเหลืองสิงคโปร์หรือว่าสิงคโปร์โบราณ โอ้สีสวย เออตระกูลเหลืองเนี่ยมันออกเหลืองทองเลยเนาะ อันนี้ ไหนแก้วเมื่อกี้นะ มา ขอครึ่งแก้ว ชิมอีกเหมือนเดิม พอบอกว่าครึ่งแก้วชิมก่อน อันนี้จะจืดกว่าเมื่อกี้ จืดกว่าสิงคโปร์จะจืดกว่าอันเราไม่มีเครื่องวัดเป็นบิกให้ดู เอาวัดจากคนชิมนี่แหละ นี่มา ที่สุพรรณบุรีห้าศูนย์ เปิดผิดทางทั้งนั้น เอา นี่เป็นนางเอกของเราเลย มา มาดู สี สีนี้จะอมเขียว ในกล้องมันก็เหลืองนะ แต่ว่ามันไอตัวข้างนอกเนี่ยมันจะอมเขียว อ่ะบอกเลย นี่สุพรรณบุรีห้าศูนย์ อย่าทำโหอย่าทำโห เดี๋ยว วันนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปแช่ไว้ก่อน เราจะไปอัดเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยตัวนี้กลิ่นหอมมันจะมาตั้งแต่แบบปอกเปลือกแล้วก็ รีด ให้ดูคร่าวๆก่อนก็ได้ปะ ไม่ว่าสิ โอ้ยเปลี่ยนสี เหลืองมาเลเปลี่ยนสีนิดนึง เฮ้ยอายุเยอะสุดแล้วนะเนี่ยเหลืองมาเลเนี่ยเราตั้งไว้ที่อุณหภูมิปกติ ตรงกลางนี้เป็นสิงคโปร์ยังเหลืองเห็นไหมสุพรรณจะเขียว เหลืองมาเลสีจะค้ำ หรือว่าตัดปลายอ่อนเกินไป แต่อายุเยอะสุดนะเนี่ยแต่ว่าก็ค้ำในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแช่ แช่ดูก่อนว่าพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปมากกว่านี้ไหมเดี๋ยวค่อยมาติดตาม ตอนต่อไปอันนี้สามอย่าง